สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเกาหลีเรื่องนี้มีชื่อว่า Kingdom Ashin of the North ผีดิบคลั่ง บัลลังก์เดือด อาชินแห่งเผ่าเหนือ เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ จุน จีฮุน รับบท อาชิน และปาร์ค บังอึน รับบท มินชิ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ทางตอนเหนือของเกาหลีในตอนนั้น มีดอกไม้ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่ในป่า แต่แล้วได้มีกวางกินดอกไม้ชนิดนั้นเข้าไปทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง แต่กวางตัวนั้นถูกเสือตัวหนึ่งขย้ำเข้า เสือตัวดังกล่าวจึงกินเนื้อกวางไป ทางด้านในเมืองชายแดน รองแม่ทัพมินชิ ได้รับแจ้งจากทหารว่า มีคนของชนเผ่านอกชายแดนถูกฆ่าตาย มินชิจึงนำลูกน้องไปยังป่าดังกล่าว ซึ่งป่าดังกล่าวเป็นป่าต้องห้ามที่ห้ามชาวบ้านเข้าไป เพราะมีโสมป่าของราชสำนักขึ้นอยู่ มินชินำลูกน้องไปที่เกิดเหตุ เขารู้ทันทีว่าศพทั้ง 15 คนที่ตายนั้น เกิดจากฝีมือของมนุษย์ มินชิพบอะไรบางอย่าง จึงหยิบขึ้นมาจากมือของศพ และบอกให้ลูกน้องนำศพกลับค่ายทหาร เพื่อนำไปชันสูตร เมื่อกลับมาถึงค่ายทหาร ลูกน้องมารายงานว่าศพที่ชันสูตรนั้น การตายเกิดจากการถูกดาบฟัน และมีสัตว์ป่ามากินเนื้อบางส่วน มินชีบอกว่าเราต้องเผาศพทั้งหมดนี้ และบอกชาวบ้านว่าเกิดจากสัตว์ร้ายในป่า หลังจากนั้นมินชีจึงไปยังที่พักของโชบอม คนของตระกูลแฮวันโจ มินชีเข้าพบ และบอกว่า ได้ข่าวว่าเมื่อวานท่านไปล่าสัตว์ในป่า ทางเราพบศพ 15 ศพ โชบอมบอกว่าแค่ 15 ศพเหรอ มินชีจึงวางกระดุมหมวกให้โชบอมดู ซึ่งกระดุมดังกล่าวหลุดมาจากหมวกของโชบอม มินชีขู่ว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้น ถ้าชนเผ่านอกชายแดนรู้ว่าคนของเขาถูกฆ่า จะเกิดสงครามขึ้นได้ โชบอมไม่สนใจอะไรมากนัก มินชีจึงเดินออกไป ทางด้านอาชิน สาวนั้นในหมู่บ้านชายแดน เธอกลับมาที่บ้านของเธอตามปกติ ซึ่งเธอมีพ่อเป็นคนล่าสัตว์ และแม่ที่ป่วยอาการไม่ดีอยู่ อาชินขอแทฮับ ซึ่งเป็นพ่อของเธอ เข้าไปในป่าต้องห้าม เพื่อหาสมุนไพรมารักษาแม่ แต่แทฮับห้ามไว้ เพราะถ้าถูกจับได้ ถูกประหารชีวิตแน่ๆ ทันใดนั้น มินชีเดินทางมายังหมู่บ้านดังกล่าว และเข้าพบกับแทฮับ แทฮับได้มอบเครื่องบรรณาการให้มินชี มินชีจึงบอกว่า ในป่าเกิดเหตุคนจากเผ่านอกชายแดนกลายเป็นศพ 15 คน ให้แทฮับไปปล่อยข่าวให้ชนเผ่านอกชายแดนว่า ทั้ง 15 ศพเป็นฝีมือของเสือ แทฮับจึงไปทำตาม เพราะเขาอยากได้รับรางวัลจากมินชี ในคืนนั้นเอง แทฮับออกจากหมู่บ้าน และไปปล่อยข่าวว่าศพ 15 คนที่ตายนั้น เกิดจากฝีมือของเสือ แต่มีคนในนั้นไม่เชื่อ จึงจับตัวแทฮับไป ทางด้านมินชีได้รวบรวมทหารและชาวบ้าน เพื่อออกไปล่าเสือตัวดังกล่าว ทั้งหมดเดินเข้าไปในป่า แต่ทหารสังเกตว่าเสือตัวนี้แทนที่จะหนีผู้คน กลับเข้าหาผู้คน ทันใดนั้น มินชีได้ยินเสียงคนร้องโหยหวน เขาจึงนำทหารส่วนตัววิ่งตามมาติดๆ เขาเห็นศพชาวบ้านตายจำนวนมาก เขาจึงส่งสัญญาณสั่งให้ชาวบ้านถอยกลับ มินชีได้ยินเสียงคนร้อง เขาจึงตามเสียงไป จนได้เจอกับเสือตัวดังกล่าว ซึ่งมีคนจากชนเผ่านอกชายแดนต่อสู้อยู่ ขณะที่ชายจากนอกชายแดนกำลังจะถูกเสือกิน มินชีคว้าหอก พุ่งไปที่เสือ จนเสือตายในที่สุด ชายคนดังกล่าวและพรรคพวกควานท้องเสือ และพบว่าไม่มีกระดูกคน เขาจึงถามว่าศพคนของเขาทั้ง 15 คน เป็นฝีมือของใคร มินชีจึงโยนกระเป๋าหนังใบหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการที่แทฮามอบให้ ทำให้ชายคนดังกล่าวไปแจ้งหัวหน้าเผ่าว่า เป็นฝีมือของหมู่บ้านตรงชายแดน ในคืนนั้นเอง อาชินเห็นอาการแม่ทรุดลงไปมาก เธอจึงแอบเข้าไปในป่าต้องห้าม และหยิบดอกไม้สีม่วง วิ่งกลับมายังหมู่บ้านด้วยความหวัง เมื่ออาชินกลับถึงหมู่บ้าน เธอพบว่าหมู่บ้านของเธอโดนโจมตี ผู้คนถูกฆ่าตายไปทั้งหมด อาชินร้องไห้เสียใจที่เธอสูญเสียครอบครัว เธอจึงเดินไปยังค่ายทหารเพื่อไปพบกับมินชิ มินชิจึงบอกว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของชนเผ่านอกชายแดนที่บุกถล่มหมู่บ้านของอาชิน มินชิจึงบอกให้อาชินอยู่ในค่าย อาชินจึงฝึกปรือฝีมือเพื่อสักวันหนึ่งจะได้ล้างแค้น เวลาผ่านไปหลายปี อาชินเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทางด้านมินชิได้รับแจ้งข่าวจากทางราชสำนักว่า การเจรจากับทางญี่ปุ่นไม่สำเร็จ ให้นำทหารไปช่วยรบทางตอนใต้ของเกาหลี มินชิจึงมีคำสั่งให้อาชินไปสืบดูว่า ทางชนเผ่านอกชายแดนมีความเคลื่อนไหวยังไง อาชินจึงเดินทางไปยังค่ายของชนเผ่านอกชายแดน เธอลอบเข้าไปในกระโจมหลังหนึ่ง ทันใดนั้น มีคนเข้ามาในกระโจม เธอจึงไปแอบ ชายคนดังกล่าวนำอาหารมาให้นักโทษคนหนึ่ง เมื่ออาชินมองดีๆ พบว่าเป็นแทฮับ เมื่อชายคนดังกล่าวออกไปแล้ว อาชินจึงเดินไปหาพ่อของเธอ ซึ่งพบว่าแทฮับถูกตัดแขนตัดขาไปแล้ว อาชินได้แต่ร้องไห้เสียใจ เธอจึงกอดพ่อจนถึงเช้า แล้วแทงมีดไปที่คอของแทฮับ แทฮับจึงตายในที่สุด ก่อนที่เธอจะออกจากค่ายนั้น เธอจึงเผาค่ายทหารจนวอดวายไป อาชินกลับมาที่ค่ายทหารเกาหลี ซึ่งพบว่ามินชิกำลังนำกองทัพออกจากค่ายทหารไป อาชินจึงได้แต่มอง แต่เธอสังเกตเห็นธนูของโชบอม ที่ลูกธนูเหมือนกับธนูที่ตอนเด็กๆ เธอไปพบในป่าต้องห้าม เธอจึงสงสัยอะไรบางอย่าง ในคืนนั้น อาชินแอบเข้าไปในห้องทำงานของมินชิ และได้อ่านบันทึกในตู้เอกสาร เธออ่านเอกสารชุดหนึ่ง ทำให้เธอรู้ความจริงว่า มินชิโยนความผิดให้หมู่บ้านของเธอ จนหมู่บ้านของเธอโดนชนเผ่านอกชายแดนบุกโจมตี อาชินแค้นมาก เธอจึงฆ่าทหารคนหนึ่ง แล้วนำดอกไม้สีม่วงใส่ไว้ในแผลตรงหน้าผากของทหารคนดังกล่าว เวลาผ่านไปไม่นาน ทหารคนดังกล่าวกลายเป็นผีดิบ วิ่งไล่ฆ่าคนในค่ายทหาร ซึ่งมีทหารบางคนแอบฝูงผีดิบ แต่ก็ถูกอาชินยิงธนูใส่ ตายไปหลายคน จนสุดท้าย อาชินเห็นว่าทหารในค่ายกลายเป็นผีดิบหมดแล้ว เธอจึงล่อพวกผีดิบมาที่เดียวกัน และจุดไฟเผาผีดิบทั้งหมดไป เมื่อเสร็จแล้ว เธอจึงจับตัวทหารคนหนึ่งมา แล้วลากไปที่หมู่บ้านของเธอ ซึ่งพบว่าอาชินได้เลี้ยงผีดิบไว้จำนวนมาก ทหารคนดังกล่าวจึงถูกผีดิบที่เธอเลี้ยงไว้ฆ่าตายในที่สุด หลังจากนั้นอาชินเดินทางไปยังเมืองหลวง และเสนอดอกไม้สีม่วงให้กับขุนนางคนหนึ่ง และบอกว่า ดอกไม้ชนิดนี้สามารถปลุกชีพคนตายได้ ขุนนางคนดังกล่าวดูสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นอาชินยังไปพบกับหัวหน้าชนเผ่านอกชายแดน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องเฉยๆครับ มาสนุกเอาช่วงท้ายเรื่อง และชอบการแสดงของผีดิบมากครับทำได้สมจริงมากๆ ใครแฟนซีรีส์ Kingdom ต้องดูเรื่องนี้นะครับกำเนิดที่มาของซอมบี้ว่าเป็นมาอย่างไรสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ